เอาไปส่งเขาก็ยังว่าหน่วยงามกว่าของหมู่เพิ่นสิเขียวกว่านี้ ตัวนี้อยากออกสีขาว
โอ้
เขาก็ยังถามอยู่เด้ว่าใส่ยาอีหยัง
ครับ เอา อันสีเพิ่นก็มีความสำคัญคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ เพิ่นถามอยู่ เอ้า บักถั่วเจ้าคือบ่เขียวแฮง เพิ่นว่า
อ๋อ
ของเขาคือเขียวแฮงแท้
ครับ มันเป็นจั่งใดครับ บัดนี้ อันความต้องการของเพิ่นนี่ เพิ่นต้องการเขียวหรือว่าต้องการแบบคือสีของเฮาครับ
ผู้เพิ่นอยากได้ <laughs> เพิ่นเห็นบักถั่วเพิ่นก็อยากได้ยานำอยู่
อ๋อ
เพราะว่าปกติมันสิเป็นบักถั่วเขียวจั่งซี้เลยนะ
ครับ
แต่ว่าไปฉีดยาเข้ามันก็ออก มันยังขาว
มันยังขาว
เออ มันขาวกว่าของเขาของเขาสิเขียวเหงา
ครับ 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 ให้ดูบ่ครับ ฮอร์โมน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
แม่นค่ะ
ครับ ให้เวลาใดเนาะครับ ดีครับ ช่วงเช้าช่วงแลงนะครับ แม่น้องนันให้
แล้วแต่โอกาสเลย
โอ้ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่มีเวลา
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้ฉีดยามมื้อเช้า บ่ได้จำกัดค่ะ ส่วนมากฉีดยามแลง
ครับ ถ้าว่างแม่น้องนันเพิ่นบอกง่ายๆเลยครับพี่น้อง แล้วแต่สะดวกเด้อครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าครับ ครับ มื้อนี้ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการเลาะชมฮั้วชมสวนครับ มื้อนี้มาเบิ่งสวนถั่วครับ เป็นของคุณแม่น้องนันครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ งานถั่วของเพิ่นอลังการครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแปลงแบบที่ว่าบ่ต้อง
<laughs>
ตีแปลงใหม่ครับพี่น้อง เพิ่นใช้จากแปลงเก่าเนาะ ปลูกพืช
ใส่ใส่แปลง
ครับ หลายๆอย่างครับ หมุนเวียนครับพี่น้อง เอา ก่อนอื่นเฮามาพบกับคุณแม่ของน้องนันก่อนครับ สวัสดีครับ คุณแม่น้องนันครับ
ค่ะ
พิกัดบ้านเฮาตรงนี้บ้านหยังนอครับ
บ้านหนองยำเต่าค่ะ
ครับ ตำบลหยังนอครับ
ตำบลประมงจ้ะ
อำเภอ
อำเภอเดชจ้ะ
ครับ จังหวัดอุบลเนาะ
จ้ะ
ครับ คุณแม่น้องนันปลูกถั่วทั้งเบิดนี่ เนื้อที่ตรงนี้จักไร่ครับ
บ่ถึงไร่ดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ปลูกเบิด
โอ้ บ่ได้ปลูกเบิดครับ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนที่จะมาลงถั่วนี่ แม่น้องนันเฮ็ดหยังมาก่อนครับ
คุ้มปลูกพริกจ้ะ พริกแดง
คุ้มปลูกพริก เป็นพริกเกษตรนี่บ่ครับ
บ่ค่ะ พริกแดง
พริกแดง พริกแนวใดครับ พริกพื้นบ้านเฮาบ่
ซับเจ้าสัวจ้ะ
โอ้ ซับเจ้าสัว ครับ เป็นจั่งใดครับ ผลผลิตปลูกพริก
ก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ก็พอได้อยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ ต่อจากเก็บพริกออกแล้ว แม่น้องนันก็ลงถั่วต่อเลยบ่ครับ
จ้ะ หลกบักพริกออกก็เอาบักถั่วมาลง
โอ้ แสดงว่าแปลงนี่เฮาได้เฮ็ดใหม่อยู่บ่ครับ
บ่จ้ะ
เอา เฮาเฮ็ดจั่งใดซั่นครับ แม่น้องนัน
ถอนต้นพริกถิ่ม
โอ้ ถอนต้นพริกออก
ค่ะ
แล้วก็ลงถั่วต่อเลย
จ้ะ
โอ้ กำไรสองเด้งเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ มันบ่เป็นโรคเป็นหยังบ่ครับ แม่น้องนัน
บ่เด้ล่ะค่ะ
เฮามาปลูกพืชแบบว่า ต่อจากอันนี้เฮาก็ลงอันนี้ต่อนะครับ
ก็บ่เห็นเป็นหยังเลย
ก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะ
ค่ะ ผ่านไปได้อยู่
โอ้ ก็ถือว่าผ่านไปได้ การเตรียมแปลงทีแรกนี่แม่น้องนันเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็เอารถมาปั่น ก็จ้างเขามายกร่อง ก็โรยขี้ไก่ โรยปุ๋ย ปุ๋ยสูตร 15
โอ้ สูตรเสมอ
จ้ะ
ครับ
ก็แค่นั้น ปูนขาวก็บ่ได้ใส่
ปูนขาวก็บ่ได้ใส่
บ่จ้ะ
ครับ ใส่แค่สองอย่างนี่
จ้ะ
ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอครับสูตร
แม่น
จ้ะ 15 ครับพี่น้อง แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดครับแม่น้องนันต่อบัดนี้ เอาพลาสติกคลุมเลยบ่ครับ
จ้ะ เอาผ้า แล่นสายน้ำหยดแล้วก็เอาผ้าพลาสติกคลุม
สายน้ำหยด เอาสายน้ำหยดเพิ่นอยู่ตรงไหนครับ แม่น้องนันคือบ่เห็นครับ
นี่เด้ค่ะ
อู้ สายน้ำหยดจะอยู่ในนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ ใส่จักสายครับแม่น้องนัน
ใส่สายเดียวเด้
ใส่สายเดียว
จ้ะ บ่ได้ใส่สอง
ครับใส่สายเดียวเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ค่อยเอาพลาสติกคลุม
จ้ะ
ที่เจาะเป็นรูนี่ พลาสติกเพิ่นเป็นรูมาก่อนบ่ครับ หรือว่า
บ่ค่ะ เฮาเจาะเอา
ครับ โอ้ มาเจาะเอา
จ้ะ เจาะเอาเอง
ครับ ปลูกระยะกะ ปลูกคู่บ่ครับแม่น้องนัน
บ่ ปลูกต้นเดียวแต่ว่าสองข้างค่ะ
อ๋อ ปลูกต้นเดียว แต่ว่าสลับกัน
สลับกันสองข้าง
ครับ ระยะนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ
30 ถึงบ่
30 ถึงอยู่ครับ
30
ครับ ถึง 30 เซน
บัดก็เลยมาเจาะรูใส่ปุ๋ยใหม่
อ๋อ
ใส่ขี้ไก่ ใส่ปุ๋ย
ครับ อันนี้เฮามาใส่เสริมอีกบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ
ผมก็นึกว่าเอาปุ๋ยใส่ให้แต่พริกกินรอบแรกพุ้นก็เอาถั่วลงเลย โอ้ มาเจาะใส่อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง
จ้ะ
เป็นสายพันธุ์หยังนอครับ แม่น้องนันนี่
พิจิตร 3 จ้ะ
พิจิตร 3 ครับ เป็นจั่งใดครับ สายพันธุ์นี่ตอบโจทย์ได้ดีบ่ครับ
ดีอยู่ค่ะ ผู้เพิ่นปลูกมาก่อนเพิ่นก็ได้เงินอยู่ช่วง ก็เลยไปซื้อในนำเขาเจ้ามาปลูกจ้ะ
อ๋อ
ตลาดเพิ่นต้องการ เพิ่นเอา มีแม่ค้าเพิ่นรับอยู่นะ
ครับ โอ้ สายพันธุ์นี่ตลาดต้องการสูง
จ้ะ เพิ่นลงกรุงเทพฯ
ครับ โอ้ ส่งทางไกลตัวครับเนี่ย
จ้ะ
แถวๆ บ้านเฮานี่บ่ได้กินเด้อพี่น้อง
<laughs>
บักถั่วอยู่สวนแม่น้องนันนี่ ไปตีตลาดในกรุงเทพฯ เลยครับ สายพันธุ์พิจิตร 3 เพิ่นเป็นจั่งใดครับ แม่น้องนัน สายพันธุ์นี่
มันสิหน่วยเขียวจ้ะ
หน่วยเขียว
มันสิบ่คือสองแดง
โอ้ สอนแดง
จ้ะ
ครับ รสชาติเป็นจั่งใดครับ
ก็กรอบอยู่เด้อล่ะ
รสชาติกรอบ
ผู้เพิ่นเอาไปซื้อ โอ้โหย
ครับ การเก็บ เฮาเก็บส่ำใดครับแม่น้องนัน
เก็บส่ำนี่ล่ะค่ะ
หน่วยขนาดส่ำนี่เด้อพี่น้อง บ่ให้หน่วยใหญ่หรือว่าหน่วยน้อยเกินไป ครับ
แต่ว่ามันใหญ่ไวแหมจ่งไว้ส่ำหนึ่งมันก็ใหญ่
ครับ โอ้
ตัวนี้ใหญ่ไวอีหลี
ครับผม
เออ แม่นอยู่
เอาขนาดนี้ประมาณจักมื้อครับแม่น้องนัน เฮาได้เก็บนี่ ผมถามเนี่ยครับ
มื้อ อีกสองเช้านี่
โอ้ อีกสองเช้า
แม่น ตัวนี้
ครับ มื้อนี้มื้อวันเสาร์
มื้ออื่นก็สิบ่ทันได้เก็บ
ครับ แสดงว่าวันจันทร์
แม่น
เช้าวันจันทร์คือเก็บได้เลย
นี่ใส่นี่มื้ออื่นเก็บ มันก็สิ
โอ้ ใหญ่ ส่ำนี่
แม่น
ครับ ถ้าเฮาเก็บ
พี่
หน่วยใหญ่กว่านี้เด้อครับ แม่น้องนัน เป็นจั่งใดครับ
หน่วยใหญ่เขาก็สิคัดเป็นหน่วยใหญ่
โอ้ คัดเป็นหน่วยใหญ่
ราคาหนึ่งอีก
ก็เอาราคา
มื้ออื่นก็ได้เก็บนี่
ครับ โอ้ หน่วยขนาดนี้พอดี
แม่น
ครับ เอาราคาบ่ส่ำกันบ่ครับ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่
บ่ค่ะ มันคนละราคา มันสิถั่วสั้นเพิ่นก็ซื้อราคาหนึ่ง
โอ้ โอ้ มีขนาดอีก
แม่น มีสองไซส์
ครับ มีอยู่สองไซส์ ตอนนี้กิโลหลายปานใดครับแม่น้องนัน
18 บาทจ้ะ มันลง
โลละ 18 บาท ช่วงแพงนี่หลายปานใดครับ
ช่วงแพงช่วงนั้นได้ 500 ทานนำเขาอยู่ 500
โอ้ เช้าหนึ่งบ่ครับ
จ้ะ
500 นี่
จ้ะ ถุงหนึ่ง ถุง 10 โล
ถุง 10 โล ครับ แสดงว่า
โลละ 50 บาท
50 บาท
จ้ะ
ครับ ตอนนี้ถ้าเพิ่นลงมาก็อยู่ 100 กว่าบาทเนาะ
จ้ะ
ครับ 100 กว่าบาท มื้อหนึ่งได้จักกิโลครับแม่น้องนัน
ช่วงเก็บแรกๆ ก็ได้อยู่ห้าหกถุง
โอ้
เพราะว่าปลูกมันปลูกบ่พร้อมกัน
ครับ มันปลูกบ่พร้อมกัน
ฝั่งนี้ปลูกอาทิตย์นี้ ฝั่งนั้นก็ปลูกอีก มันก็เลยเป็นหน่วยบ่ทันกัน
ครับ การดูแลรักษายากอยู่บ่ครับแม่น้องนัน ปลูกถั่ว
ก็คือจั่งบ่ปานใดเด้อล่ะ
ครับ มีโรคมีหยังอยู่บ่ครับ พวกแมลงรบกวนมีบ่ครับ
ก็มีอยู่จ้ะ หากบ่หลาย
แต่เฮาใช้จั่งใดครับ ดูแลแล้วก็การกำจัดพวกศัตรูพืชเฮาเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็ใช้ยาอัน อิหยังล่ะ ซุปเปอร์ไข่เน่านั่นล่ะค่ะ จ้ะ แมงไม้มันก็สิบ่ค่อยมา
แม่นบ่โอ้
จ้ะ
ซุปเปอร์ไข่เน่า ครับ ห้วย ผมคือเพิ่งเคยได้ยินเนาะครับ ซุปเปอร์ไข่เน่าเนี่ย ครับ เป็นผลิตภัณฑ์แนวใดเนาะครับ
เป็นของชีวภาพจ้ะ
เป็นของชีวภาพ
มันบ่เบื่อ
บ่เบื่อ แล้วก็ใช้ได้ดีแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะ จ้ะ ก็ว่าพอได้เก็บนำยาลาวอยู่
โอ้ พอได้เก็บนำยา ไอ้ตัวไอ้ซุปเปอร์ฮอร์โมนไข่เน่า
แม่น
ครับ
เอาไปส่งเขาก็ยังว่าหน่วยงามกว่าของหมู่เพิ่นสิเขียวกว่านี้ ตัวนี้อยากออกสีขาว
โอ้
เขาก็ยังถามอยู่เด้ว่าใช้ยาอีหยัง
ครับ เอา อันสีเพิ่นก็ มีความสำคัญคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ เพิ่นถามอยู่ เอ้า บักถั่วเจ้าคือบ่เขียวแฮง เพิ่นว่า
อ๋อ
ของเขาคือเขียวแฮงแท้
ครับ มันเป็นจั่งใดครับบัดนี้ อันความต้องการของเพิ่นนี่ เพิ่นต้องการเขียวหรือว่าต้องการแบบคือสีของเราครับ
ผู้เพิ่นอยากได้ <laughs> เพิ่นเห็นบักถั่วเพิ่นก็อยากได้ยานำอยู่
อ๋อ
เพราะว่าปกติมันสิเป็นบักถั่วเขียวจั่งซี้เลยนะ
ครับ
แต่ว่าไปฉีดยาเข้ามันก็ออก มันยังขาว
มันยังขาว
เออ มันขาวกว่าของเขาของเขาสิเขียวเหงา
ครับ ครับ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
จ้ะ
ครับ หน่วยงามเด้อพี่น้อง แต่ว่าหน่วยบ่ยาวเนาะเพิ่นนี่เนาะ
จ้ะ มันเป็นนำพันธุ์
อ๋อ มันเป็นนำพันธุ์
เออ พันธุ์มันสิบ่หน่วยยาว
โอ้ พิจิตร 3 นี่พันธุ์หน่วยบ่ยาว
บ่ค่ะ สิส่ำนี้
โอ้ ประมาณ
มันสิบ่คือสอนแดงค่ะ
อ๋อ สอนแดงยาวกว่าบ่ครับ แม่น สอนแดง
จ้ะ แม่น
ครับ
มันเป็นนำพันธุ์มัน
อ๋อ เอาการใช้ผลิตภัณฑ์ไอ้ซุปเปอร์ฮอร์โมนไข่เน่านี่ เฮาฉีดจั่งใดครับ แม่น้องนัน
โอ้ ฉีดใส่ 50 ซีซี
50 ซีซี ต่อถังหนึ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถังประมาณ 18 ถึง 20 ลิตร
จ้ะ
ครับ ฉีดพ่นแนวใดครับ แม่น้องนัน ฉีดพ่นทั่วเลยบ่
แม่นจ้ะ
ฉีดลงดินนำอยู่บ่ครับ
ผิวลงเลย
โอ้ ผิวลงเลย ให้เพิ่นขึ้นเทิงยอด แม่น ลงเทิงโคน
แม่นจ้ะ
ครับ
นี่ก็พอแต่ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวหั่นนี่ล่ะ
ทางดินนี่พวกเคมีเฮาได้ใส่อยู่บ่ครับ
ใส่สูตร 15 15 กับขี้ไก่
โอ้ ใส่สูตร 15 15 กับขี้ไก่แค่นั้นแม่นบ่ครับ
จ้ะ แค่นั้นค่ะ ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียว
นอกนั้นก็มีแต่ใส่ไอ้
ใส่แต่
ฮอร์โมน
จ้ะ
ครับ ฉีดทางใบ
แม่น
ครับ ให้ดูบ่ครับ ฮอร์โมน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
แม่นค่ะ
ครับ ให้เวลาใดเนาะครับ ดีครับ ช่วงเช้าช่วงแลงนะครับ แม่น้องนันให้
แล้วแต่โอกาสเลย
โอ้ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่มีเวลา
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้ฉีดยามมื้อเช้า บ่ได้จำกัดค่ะ ส่วนมากฉีดยามแลง
ครับ ถ้าว่างแม่น้องนันเพิ่นบอกง่ายๆเลยครับพี่น้อง แล้วแต่สะดวกเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้จำกัดเวลาครับ ว่ายามเช้ายามเที่ยง ขอแต่มีเวลาเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ เป็นจั่งใดครับ รู้สึกว่ามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นจั่งใดครับ แม่น้องนัน
ก็ดีของเราอยู่จ้ะ
ดีของเราอยู่
จ้ะ จ้ะ
ครับ คะแนนเต็ม 100 นี่ให้หลายปานใดครับ
คะแนนเต็ม 100
ครับ
ให้ลาว 100 ซะ
ให้ลาว 100 เนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เพราะว่าปลูกใส่หน้าแล้งเนาะ
ครับ ปลูกใส่หน้าแล้ง ครับ
ของหมู่เขาแฮงบ่ได้เก็บคือกัน เด็ดจั่งซี้ค่ะนี่
ใส่ครับ อ๋อ เด็ดจั่งซี้
ให้ได้จั่งซี้ไหมคะ เพิ่นมัก
บ่ให้มีไอ้ขวนติดไปนำ
แม่นจ้ะ
ฝากเด้อ ไผบ่ทันได้ใช้นั่น
นี่
มาด่าลาวเด้อ ลาวบ่บอก
นี่ เด็ดออกจั่งซี้
โอ้ เด็ดออกจั่งซี้
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ให้หมุน แม่ค้าเพิ่นบ่ให้หมุน
ครับ ถ้าเฮาหมุนเด้ครับ แม่น้องนั่นเป็นจั่งใด
แม่ค้าเพิ่นบ่มักค่ะ
แม่ค้าเพิ่นบ่มัก
แม่น
ครับ เพิ่นบ่มักหมุน เพิ่นให้เด็ดออกแนวนี้
เพิ่นสั่งว่าให้เก็บให้มันเป็นหัว
โอ้ ให้มันเป็นหัว ใสๆ ครับ
เป็นหัวแบบนี้จ้ะ นี่ เพิ่นมักแบบนี้
ครับ
แม่ค้าแต่ละแม่ค้ามันบ่คือกัน
โอ้
ผู้ลางคนเพิ่นก็สิให้หมุนเนาะ
อ๋อ ระหว่างเฮาเก็บแนวนี้กับเฮาหมุนนี่ มันมีผลเสียหยังกับอันบักถั่วเฮาอยู่บ่ครับ
บ่ได้ล่ะค่ะ มันยังง่ายกว่าหมุน
ยังง่ายกว่าหมุน
แม่น เฮาใช้มือเฮาปิด
ครับ
ปึ๊กจั่งซี้นะ
อ๋อ นี่คือเคล็ดลับการเก็บถั่วง่าย
ๆ นะ เพราะว่าคันหมุนนี่มันสิได้อันนี้มันมา มันบ่งาม หัวมันบ่งาม
ครับ
นี่ ถ้าสองข้างเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้นะ ดอกก็บ่ขูดเด้ล่ะ เพราะว่าเฮาซิกแซกอันหมุน
ครับ
หมุนคนละข้างเนาะ หยิกเอาคนละข้าง เอาปลายเล็บปลายมือเฮาแปะ มันก็แปะ